เอาละสำหรับเกมนี้นะเดี๋ยวเราใช้มีดอาคมของทีมทวิชาตินะครับ ปราบผีนั่นเอง จะมันและสนุกจะขนาดไหนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามกันไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลย
หางบอง
เอ่อเปิดตะแกรงได้ครับ
เปิดบ้านใหญ่
รู้ วีขาดตะปู
คนคุกว่ะโอ้หวานเจี๊ยบเลยอย่างเงี้ย ไปไปขวาแล้ว
วีขาดตะปู
คนคุกไปขวาแล้วจ้า
ยาอยู่คอนเทนเนอร์ โดดคน
มีแท่นอยู่ที่บ้านใหญ่นะ
วีขาดอะไรนะ
ตะปู
อ่าตะปูมา
โอ้ โอ้ฮุกแม่นอยู่ครับ เล่นฝั่งขวาตะแกรงครับ ดูดิเช็คโปโต
ทยมพาธนาปกาสจัสเพตวาปิศาจยวะอาละวะ
ไม่ใช่โปโต
บ้านใหญ่ของโคตร
คาทายโยปิยะคังทรปตังทิสวาสพยคาปลาย
เอ๊ะ
หลุดครับ
ติสปสะวชรา
หลุดหลุด
ครบเปล่าวะ
วุธังเวสวรรณสังคทาวุธังอาละวะกัสสะโยสาวุธังยามัสสะ
หลุด หลุด
ให้ผีมา ผีมีเฟสนะ
โอ้
ไม่มีโปโตนะครับ อาจจะมีทะลุยัน ตั้งขวาบนครับ
เอ้ยบ้านใหญ่
เอ่อ หายนะ หายนะ หลุดนะ หลุดนะ หลุดนะ
บ้านใหญ่เออบ้านใหญ่ของครบ
ทุบทุบทุบอยู่ลงรถ ทุบตู้อยู่ลงรถได้ยินเสียง อยู่ข้างบนนี่แหละ
เฮ้ย ไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอโต้ไกด์ อุ้ยเยี่ยมไม่เลยเหรอวะนึกว่ามันเลย
โปรตุเกสเหรอ
โตเหรอ
โต้ไกด์โอโต้ไกด์
เอ้า เอ้า แล้วทำไมผมไม่ใช้
โอเค ไม่ใช่
โต้ไกด์
เอ๊ะบ้านใหญ่ของโคตรเปิดกล่องแดงแป๊บ
ตรวจอยู่ขวาบน
เฮ้ยเคียโดนดึง
โอเค
พี่คม เดี๋ยวนะ
เปิดบ้านใหญ่
สวนกับเห กระโดด ไฮวีด <laughs> กูไม่เดินออกไปหรอกเราฮุกใช่ไหมล่ะ ไอเฟดเฟดเฟดนะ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  เฟดนะเฟดนะ เฟดไปแล้วเฟดไปแล้ว
อยู่กับผม
ทยมพาธนาปกาสจัสเพทวาปิศาจยวะอาละวะคาทายโยคัดคังทรปตัง
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
กำลังไปวีกำลังไปวีเดินจากอ่าบ้านใหญ่
ทิสวาสพยคาปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธังยมนัสสะสาวุธังยมนัสสะ
ดูไปแล้วไปวีแล้ว
มาแล้ว
ยะ
มีเมลอนมีเมลอนเมลอนเลยโอ๊ย
อ่า ทุบแท่นครับ
เฟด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 
เฟดเฟดเฟด
ระวังแท่นนะแท่นระวังนะ
สพเพทวาปิศาจยวะอารวะอาทายโยปิยะคัคคังทรปตังทิสวาสพ
ไปแล้วกลับเข้าไปแล้ว
เอาเข้ามาไง
เพยคาปลายันติสัพพสังวชราวุธังเวสวรรณสัง
นี่ ไปอีกดอก
โผล่มาตรงนั้นใกล้เสร็จยังอ่ะ
อาท กัสสะทุสาวุธังยามาทัสสะ
ใกล้แล้ว
เก้าเก้าไว้ไหม
แปดสิบ
ธังอิเมทิสวาสพเพยคาปลายันติ
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
ลุงลุงมันอ้อมไปหน้าบ้านแล้วลุง
เหยียบลากไป ตามอยู่
สวัสดีครับ
นี่อ่ะ มาอะไรอ่ะ ปิดประตูด้วยนี่ แล้วก็ดื่มน้ำโชว์นี่
เก็บของก็เก็บของ
ว่าเติมเติมเลือดแล้วนะ
อ่าเดี๋ยว
จะ สพเพทวาปิศาจยวะ
วาย
เจอ
อารวะ
ไม่โดนนะ
ทูบแล้วครับ
โยปิยะคัคคังทรปตังทิสวาสพเพยคาป
ท่านอยู่ข้างบน
อุ้ยดึงไม่โดนนะ
ลายันติ วชราวุธังเวสวรรณสังคตาวุธังอารวกัสสะทุสาวุ
เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้ว
เออ
ธังยมนัสสะนยะนาวุธังอิเมทิส
บูซื่อบูซื่อ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
วาสพเพยคาปลายัน
มา
ก็ดื่มโชว์อยู่นี่เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
มิสอาคม
ป้ายี่สิบนะฟ้าสิบห้า
ไหน
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน ตีตู้อยู่ ไม่โดน
อ่า
อัพเลยนะใครตีโดนอ่ะ
ยี่สิบอันนะครับ
ไอ้เฟดมัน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 เฟด
อยู่ในบ้านใหญ่
ข้างบนปะ
เอออยู่ข้างล่างเหมือนข้างล่าง
เหมือนอยู่ข้างบนเหมือนอยู่ข้างบน ข้างบนดิ
นั่นไง
ไม่กินขึ้นข้างบนไปนะ
อยู่กับผมอยู่กับผม
โดดโดดสามแยกมาพี่โดด
ตรงไหนอะ
ข้างบน
สามแยกมา
ไม่ไม่ไม่ตามครับไม่ตามไม่ตาม
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เดี๋ยวไปบ้านอะไรครับ
อยู่อยู่แถวตรงใต้นี่ออกเฟสแล้ว
ไม่ไม่ตาม
รู้โดดรู้โดดรู้โดด
ไปไปรถไปรถแท็กไอรถไถรถไถ โอ้เอาดิเติมดิเติมดิ
เฮ้ย
นี่ไง ผมไม่ติดไม่โดน
ก็
ไปขวาบน
ไม่โดนนะ
กำลังไปบ้านใหญ่กำลังไปบ้านใหญ่อุ้ย
สองสองสอง
โอ้
เปิดเกาะแล้วแรม เกาะจะมา
ลืมไปเอ้ยชาร์จชาร์จใครชาร์จใคร
หนีหนีหนีจะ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 ดึงจะดึงจะดึง
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนเออรอรอรอ เออเหลี่ยมอยู่เหลี่ยมอยู่เหลี่ยมอยู่ อยู่บนนะอยู่เขาอยู่ไฮกราวนะ เอ้ยเอาหลบ
ไปไป
เออ
ว่ะหลบ
บ้านไปไปบ้านเล็กไปบ้านเล็ก
มันตามผมมันตามผม
สองนะโดนไปสองแล้วใช่ไหม
ไม่ตามไม่ตาม
เฮ้ย
ใช่ใช่
มาเข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่ตามผม
เอาสิวะ
หวายดึงไม่โดนนะดึงไม่โดน อยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบนอยู่ อยู่ข้างบนอยู่ อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
มันใหญ่ข้างบน
ผมดักข้างบนนะ
วิ่งลงกระสอบทรายเนี่ย
ไปลงไปเลยน้องเฮ้ย ดูหน่อย นี่กูใช้แค่มีอาคมนะเนี่ย อันนี้มีก่อนนะมีก่อนนะหยุดปูนอยู่ปูนอยู่ปูน เปิดของเปิดของหายงหายาเฟดเฟดเฟด
วายสาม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 
เกาะละเปิดเกาะไปละเปิดเกาะไปแล้วลงข้างล่างลงล่างลงล่าง
ออกเฟสแล้วติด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  <laughs> มันเฟสพอดีโดนปลาพอดีสามแล้วสามแล้ว
หายงหา
อ้าวยาอยู่ไหนวะ
อยู่บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
ยงหายาไปด้วยนะ
ยาใช้ไปแล้ว ยาฟรีใช้ไปแล้ว
ไม่แล้วแล้วมันตันไปแล้วไงคือกล่องตันแล้วไง
ยัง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  ไม่ใช่ว่าจะออกมันยังไม่เสร็จ
อยู่กับผมข้างบนข้างบนข้างบนมันจะโดด โดดขวาล่างครับโดดไปแล้วโดดไปแล้ว
ต้องเล่นด้วยกัน
เออมันดึงแรมลงไป
ได้
สี่
ไม่ไม่ไม่พี่
ผมผมผมสี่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 
ติดปะ
ดึงผม
เปิดก่อนแล้ว
ไม่รู้ปั๊มยาอยู่อย่ามายุ่งกับฉัน
อ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่โดน มีนะคม
สี่นะ
อืมห้าห้าหกหกหก
หกเจ็ด เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
โดดเปล่าไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้ผมโดดเปล่าไม่รู้อ่ะ
ผมออกผมออก
มันจะไม่โดนนะอันอันอันดอกสุดท้ายอ่ะ
เออเหมือนเหมือนอัน
หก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 
จะไม่โดน
ยงหายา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 แผนการนี้
ตรงนี้น้ำนะมีน้ำ
โอ้ยสะบัด
เสียงอยู่ข้างบนเสียงอยู่ข้างบน
เออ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 
ไหน อยู่บ้านเล็ก บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่สามแยกข้างบน
อยู่ด้วยกันไว้จะได้ไม่โดนฟรี
ออกเฟสออกเฟส
แล้วผมจะยาผมเจอ ผมจะยา
ใช่ได้ครับใช่ได้ครับ
อยู่บ้านใหญ่
อยู่นี่
ไปขวาบนไปขวาบน
ดักขวาให้ดักขวาให้
ไปขวาบน
ดักขวาอยู่ดักขวาอยู่
ดักขวาให้ดักขวา
ผมดักอยู่ผมดักอยู่
มามาล้อมแล้ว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 
ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วเข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่
มากลับมากลับมาบ้านใหญ่กลับมาบ้านใหญ่กลับมาบ้านใหญ่
ไปก่อนแล้ว
ไม่โดน
ไอ้เอ้ย
เล็กยาก
แปด
เก้า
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 มีสอาคม อันนี้กูหลอกแต่อันนี้ของจริงสิ
อันนี้ปลาใช่ป่ะไม่ได้ตีใช่ป่ะ
ปาปาปา สิบ
เฮ้ย
สิบ
เอ็ด
สิบเอ็ด
เอ็ดครับ
เกาะมาแล้วนะ
อืม
ยังไม่โดนเฉย
เอาไปเกาะไปเกาะไปเกาะไล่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  เอา สิบเอ็ดแล้วยังไง ยังไง สิบสองอ่าหลอกหลอกกูหลอก
สิบสองสิบสาม
สิบสามสิบสี่ เอ้ยโดนอีกโดนอีก
สิบสี่
สิบห้าสิบห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบห้าเอ้ยไม่โดนไม่โดนดึงมาแล้วดึงมาแล้วดึงมาแล้วไปไปไป
สิบหก
หกสิบเจ็ด
เจ็ดสิบแปด
แปด
เออไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วจะตายอ่ะตายอ่ะตาย <laughs> ไม่โดนเลย
สิบ
เก้า
เก้าสิบเก้าสิบเก้า
เก้า
เอ
ยี่สิ
ยี่สิบ
บ
อไอ้สัสมีดอาคม
เรียบร้อย ถ้าไม่ใช่คนคุกกูว่ายาก ไม่ใช่คนคุกว่ายาก
เอาวะ มีดอาคมปราบผีว่ะเอาเรื่อง